แต่ก็นะ การที่จะหาร่างกายให้เหมาะสมกับจิตวิญญาณ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยล่ะ ถ้าอย่างนั้น พวกเราจะทำยังไงล่ะ ยังไงซะ มันก็คงหาไม่ได้หรอก เพราะงั้น ถ้าไม่มีอะไรผิดปกติกับร่างกายของผมแล้วก็ ผมก็จะสามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณพวกนั้นได้ ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยคุณหาร่างกายที่เหมาะสมให้กับจิตวิญญาณพวกนั้นเอง คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับการผ่าตัดอวัยวะไหม นี่คุณกำลังพูดถึงการทำหุ่นเชิดงั้นเหรอ คุณมีเวทมนต์ประเภทนั้นอยู่ด้วยงั้นเหรอ ไม่หรอก การทำหุ่นเชิดนั่นมันคือเทคโนโลยี เพราะงั้นฉันคือมาสเตอร์แห่งดาบ เพราะงั้นฉันเคยเรียนรู้ความสามารถพวกนั้น แต่ดูเหมือนว่าหนังสือเล่มนี้มันต้องอยู่กับตัวฉันตลอด เอ๊ะ นี่เธอสามารถเอาหนังสือไปเก็บในที่แบบนั้นได้ยังไงกัน ฉันสามารถให้หนังสือเล่มนี้กับคุณได้นะ ถ้าคุณสามารถที่จะเรียนเกี่ยวกับมันได้ และแน่นอนว่าคุณจะสามารถสร้างหุ่นเชิดที่เหมาะกับจิตวิญญาณพวกนั้นได้แน่ เอ๊ะ งั้นเหรอ ขอบคุณมากนะ นี่มันก็ของง่ายๆสำหรับผม และหลังจากนั้น เวลาก็ได้ผ่านไปนับเดือน การซ่อมแซมประเทศแห่งหญิงสาวได้เสร็จสิ้น อีริกถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระหลังจากการทุกข์ทรมานในการเป็นทาส แต่ยังไงซะพลังส่วนมากของเขาก็ถูกจำกัดโดยซูเชียลไป และเขาได้รับการลงโทษให้เป็นผู้เฝ้าประตูในประเทศแห่งนี้เป็นเวลา 30 ปี และสำหรับคนอื่นๆนั้น ก็ดูเหมือนว่า พวกเขาจะได้รับการเยียวยาจากการเกิดสงคราม และแน่นอนว่าชีวิตการเป็นอยู่ของพวกเขานั้นก็ได้เปลี่ยนไปจากปกตินิดหน่อย เอ๊ะ ฉันได้ยินมาว่า มาสเตอร์ของพวกเราและซูเชียวไป พวกเขาจะกลับไปยัง Star Spirit Court ด้วยกันนี่ หลังจากที่พวกเขาได้ทราบข่าว พวกเขาก็ได้มารวมตัวกันหน้าประตูบ้านของไปมูยู เอ๊ะ นี่ทำไมคนเยอะจัง อย่าบอกนะว่าพวกเขามาที่นี่เพื่อมาดูพี่ซูเชียวไปนะ ตั้งแต่ที่เขาสามารถเอาชนะโนอาได้ เขาก็กลายเป็นคนดังขึ้นมาทันที วันนี้แหละ ฉันหวังว่าฉันจะมีโอกาสได้เจอเขานะ ข้างในบ้านพักไปยูมุ ว้าว สุดยอดไปเลย ดูเหมือนว่าเจ้าตุ๊กตานี่ มันจะมีความยืดหยุ่นสูง ช่างเป็นร่างที่วิเศษจริงๆ ถึงแม้ว่ารูปร่างของมันจะดูเหมือนรูปร่างของข้าตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เถอะ จิตวิญญาณของราชาลงเวง นี่ อย่าบอกนะว่า เจ้าจะให้ร่างนี้แก่ข้าจริงๆงั้นเหรอ แน่นอนสิ ต่อจากนี้ไป ร่างนี้จะเป็นร่างของคุณ และตอนนี้คุณก็เป็นอิสระแล้ว จิตวิญญาณที่ถูกจองจำถูกปลดปล่อยแล้ว เอ๊ะ พลังนี่มันอะไรกัน รู้สึกเหมือนกับว่าบางสิ่งกำลังหายไป ความรู้สึกนี่มัน รู้สึกยังกับว่าข้าได้เกิดใหม่อีกครั้ง จิตวิญญาณลงหมิง ซูเชียวไป ทำไมเจ้าถึงทำแบบนี้ นี่เจ้าต้องการปล่อยให้ข้าเป็นอิสระงั้นเหรอ นี่เจ้าไม่ต้องการให้ข้าอยู่ช่วยเจ้างั้นเหรอ ตอนที่ข้าเป็นจิตวิญญาณ ข้าสามารถที่จะให้พลังของการต่อสู้กับเจ้าได้ แต่เจ้ากลับปลดปล่อยร่างกายของข้า และยังทำให้ข้ามีร่างที่สิงสถิตได้ นี่เจ้าอย่าบอกนะว่าเจ้าต้องการที่จะปลดปล่อยพลังการต่อสู้เหมือนข้า อย่าเข้าใจผิด นี่มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่ถ้าไม่ใช่คุณเป็นคนพาผมมาที่โลกแห่งนี้ ผมก็คงจะนอนเป็นผักอยู่บนเตียง ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และเป็นอัมพาตไปตลอดชีวิต คุณเป็นคนให้อิสรภาพกับผม เพราะงั้นในทางกลับกัน ตอนนี้ผมก็ต้องการที่จะให้อิสรภาพคืนแก่คุณ จริงๆแล้ว เขาสามารถที่จะทำตามเงื่อนไขที่พวกเราตกลงกันตอนแรกได้สำเร็จแล้ว เขาไม่ได้ติดหนี้อะไรข้าเลย ตั้งแต่ที่เขาสามารถที่จะฆ่าโนอาได้ แต่เขาก็ยังคิดถึงแม้กระทั่งการจะตอบแทนบุญคุณของข้าอีกงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าร่างนี้จะไม่ได้สร้างง่ายๆเลย เขาต้องพยายามอย่างหนักมากแน่ ดูเหมือนว่าข้าจะเลือกไม่ผิดงั้นสินะ ผู้ที่ครอบครองแสงแห่งความสว่างและความมืดและพลังงานแห่งจิตวิญญาณทั้งหมด และยังไปยูมูและลิลิธทั้งสองคนนั่น พวกเธอคือการ์ดแรงเอส ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งได้ บางทีแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ แม้กระทั่งทุกคนบนโลกนี้ เออ ว่าแต่ต่อไปคุณจะเอายังไงล่ะ นี่นาย หมายความว่ายังไง จริงๆแล้ว ฉันก็ยังไม่ได้คิดหรอกนะ วันนี้พวกเราจะกลับไปที่ Star Spirit Court คุณต้องการไปด้วยไหม เอ๊ะ เฮ้ย ไม่หรอกสำหรับ Star Spirit Court แล้ว ตอนนี้ข้าก็เป็นเพียงแค่คนที่ตายไปแล้ว เพราะงั้นข้าไม่ต้องการที่จะกลับไปหน้าที่แห่งนั้นอีก ยังไงก็เถอะ ขอบใจมากสำหรับอิสรภาพที่เจ้าได้มอบให้ข้า ยังไงซะข้าก็ได้รับโอกาสในการเกิดใหม่แล้ว เพราะงั้นข้าขอใช้โอกาสนี้ในการเดินทางรอบโลก เพื่อสัมผัสถึงบางสิ่งบางอย่างบนโลกใบนี้